ใครจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองบ้าง หลังยุบก้าวกามกามกามฟ้าใหม่แล้วนะนะน้องยุบพรรคมันร้องทำลองเพลงควร ช่วงไงจ้าโทนป้าโทนโทน ทั้งยุบทั้งแบนย้ายพรรคมั่วไป แม่ยังไม่ถึงสงกรานต์ก็ฉลองภักดีวิจิตรกันซะแล้วก็มันมีแต่เรื่องให้เราดีใจใช้โยโหร้องกันล่วงหน้าแล้ว ว่าไอ้พวกก้าวกามโดนยุบพรรคแน่นอนจ้าพี่น้อง หลังจากเมื่อวานนี้กกต.ได้เสนอเรื่องยุบพรรคก้าวกามให้กับศาลรัฐธรรมนูญไปแล้ว ซึ่งนอกจากจะถูกยุบพรรคแน่ๆแล้ว บรรดากรรมการบริหารพรรคกว่า 20 ชีวิตแม่เหมือนมารอขึ้นเรืออพยพ จะถูกแบนไป 10 ปี ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองด้วยนะ พวกเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะรอด เพราะกกต.ได้ทำความเห็นส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญไปแล้วด้วย สรุปว่าเป็นการกระทำล้มล้างการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและการกระทำอันเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขวันนี้คิงก็เลยจะเอารายชื่อบรรดากรรมการบริหารพรรคก้าวกามทั้ง 26 ชีวิต ให้พวกเราดูกันว่าจะมีใครบ้างที่ถูกแบนและไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไปไอ้26 ตัวนี้ก็คือกรรมการบริหารพรรคยุคไอ้พิธานายกว่าวเป็นหัวหน้าพรรคทั้งนั้นเลย เพราะความผิดของพวกมันเกิดขึ้นตอนหาเสียงขณะเลือกตั้งที่ประกาศนโยบายยกเลิก 112 คิงขอเอาตัวท็อปๆมาละกันนะ เริ่มจากไอ้นายกว่าวชายพระตะบองพิธาคิโอ อายุน้อยหนี้100 ล้าน ล้มเหลวแม่งทุกอย่างแต่มาสร้างภาพลวงโลกจนสาวกหลงเชื่อ แม่ชื่อมึงนี่โคตรยาวเลยไอ้พิธามึงอะคนแรกเลย เอาเวลา 10 ปีที่โดนแบนนะไปหาเงินใช้หนี้เขาให้หมดนะมึง คนต่อมาก็ต้องร้องหัวหน้าพรรคซึ่งมีกัน 4 ตัว และหนึ่งในนั้นก็คือน้องไหมเส้นหย่อยของเราสิริกัญญาเศรษฐศาสตร์ลาโง่แลนบิดเบือน ถ้าอีไหมโดนแบนนะแบงค์ชาติสถาบันการเงิน และภาคเอกชนคงโล่งใจไปอีก 10 ปีแน่นอน ที่ไม่มีอีไหมเข้ามาทำลายเศรษฐกิจไทย ด้วยปัญญาลาโง่ของมัน ต่อมาก็เลขาธิการพรรคในยุคนั้น ไอ้ชัยทวารไอ้นี่นะทำเป็นใจดีสู้เสือมาเป็นเดือนสุดท้ายก็ไม่รอด ต่อมาก็คืออีพี่เล็กเด็กเอ็นแม่เล้า EEC วิญญาณทิชาที่จัดหาเด็กดิ้งเด็กเอ็นในภาคตะวันออก ตามมาด้วยไอ้โลมโลนแผ่นดิน ลูกครึ่งผู้กัดกินบ้านเกิดเมืองนอน ผู้ถือบัญชีม้าตั๋วปารีสมาล้มล้างสถาบันไทย แค่แบน10 ปียังน้อยไปสำหรับมึงไอ้โลน ต่อให้เข้าเรือนจำอีก 4 ปีก็ยังน้อยไปด้วย อีกตัวหนึ่งไอ้หมอหมาที่เอาเงินหลวงมาเลี้ยงหมูกระทะที่ย้ายพรรคเพื่อไป รักษาเก้าอี้รองประธานสภาที่บุกไปทำเนียบใช้ตำแหน่งที่ฝ่ายนิติบัญญัติแทรกแซงฝ่ายบริหารไอ้นี่นะดำเนินการประชุมสภาแบบกรรมการบอลเดินสายเวลาทีมเยือนโดนทำฟาวล์มึงก็เสือกไปแจกใบแดงคนที่โดนทำฟาวล์นั่นแหละครับพี่น้องตัวต่อมาตัวเมียซะด้วยไอ้ตัวที่ติดสัดทุกฤดูกาลเอะอะส้นตีนอะไรก็จะโพสต์เฟซไว้ก่อนว่าสัตว์ก็อีเจี๊ยบอมรรัตน์เลียบด่วนที่ไม่มีสัตว์ตัวผู้มาติดมันก็เลยมีอาการติดสัดทุกฤดูไปตามมาด้วยอีกเมียหนึ่งเบนจาสสที่มีลูกน้องรับสวยบ่อขยะที่มีเรื่องราวกับสสแจ้พรรคเดียวกันจนสุดท้ายนะสสแจ้โดนขับออกไปแล้วหลังจากไปมีคดีล่วงละเมิดทางเพศอ้าวกลายเป็นว่าไอ้แจ้ยังอยู่เพราะย้ายพรรคไปแล้วแต่ไอ้เบนจากำลังจะไปซะก่อนแม่ไอ้แจ้นี่มึงนกรู้จริงๆและตัวสุดท้ายที่คิงจะยกมาแม่ทีเด็ดซะด้วยนะตัวนี้เป็นใครไม่ได้นอกจากไอ้โฆษกพรรคก้าวกามในตอนนั้นไอ้เหลือกไอโอวิโรจน์เจ้าพ่อ fake news ผู้อำนวยการศูนย์สร้างสรรค์ปั่นข่าวปลอมโจมตีขยี้ทุก issue ไอ้นี่นะต้องระวังมันให้มากแม้จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไป10 ปีแต่คิงเชื่อว่ามันจะไม่หยุดสร้างสรรค์ข่าวปลอมแน่นอนจ้าเอาไว้รอฟังศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยยุบพรรคก้าวกามและตัดสินทางการเมืองอีกทีพวกเราค่อยมาฉลองด้วยกันนะจ๊ะเจ้านายเอ๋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 ย